ดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวภาพยนตร์เรื่องคุณชาย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ใช่แนวของช่องผมเลยนะครับ ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับแนวสยองขวัญอะไรประมาณนั้นมากกว่า แต่ว่าเรื่องนี้ที่ผมรีวิว เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าตัวของผมเนี่ยชอบวง 4EVE มากๆจะเรียกได้ว่าเป็น For Eye คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับทำให้ผมเนี่ยไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่สิ่งที่ได้กลับมาต้องบอกว่ามันเกินคาดมากๆ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่ผมจะมาสปอยเนื้อเรื่องแบบเต็มๆนะครับ เนื่องด้วยจากทุกคนเนี่ยอาจจะรับรู้แล้วว่าตัวเรื่องเนี่ยได้ดำเนินไปด้วยตัวละครของชูดที่เขานั้นไม่ชอบละคร เพราะตัวของเขาเนี่ยมีปมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการรีวิวและพูดถึงฉากประทับใจ อาจจะมีสปอยบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ได้สปอยแบบเต็มๆนะครับ คลิปนี้จะขอพูดแบบละเอียด เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมประทับใจเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ feel good มากๆ ดูจบถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่อีกชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้นะครับผมคุณชายเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของชูดนะครับหนุ่มปากดีที่เขาเนี่ยเกลียดละคร เกลียดเรื่องราวที่เอาแต่ให้ความหวังที่มันเกินจริงในแบบละครเนี่ยเพราะว่าตัวของเขามีปมในใจชีวิตไม่ได้สวยหรูแบบในละครนะครับวันหนึ่งชูดเนี่ยต้องมาเป็นผู้กำกับและต้องมาเป็นผู้กำกับละครด้วยให้กับเฮียวิชิต ถ้าได้ดูในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าชูดเนี่ยเอาไข่ไปปาป้ายของเฮียวิชิตนะครับทำให้บริษัทของเขาเสียหายเฮียเนี่ยจึงฟ้อง จึงทำให้ชูดต้องมาเป็นผู้กำกับให้กับเฮียวิชิตนะครับซึ่งเป็นละครแบบเดียวกับที่ชูดเนี่ยเกลียดเลย ชูดเนี่ยจึงได้รับความช่วยเหลือจากแฟนสาวที่มีชื่อว่าน้ำ เธอเนี่ยเป็นเจ้าของร้านทำผม และยังรักการดูละครเป็นชีวิตจิตใจเลย น้ำเนี่ยจึงเข้ามาช่วยชูดกำกับละครเรื่องนี้ให้ออกมาดูดีถูกใจเฮียวิชิตมากที่สุด โดยที่มีโจ๊กเพื่อนรุ่นพี่ที่ชูดเนี่ยเคารพเนี่ยเข้ามาทำให้ชูดเนี่ยสั่นคลอน เพราะตัวของโจ๊กเนี่ยก็ไม่ชอบเฮียวิชิตนะครับ เพราะมีปมหลังเช่นเดียวกัน การที่ชูดเนี่ยเข้าไปสู่โลกละครในครั้งนี้ทำให้ชูดได้เริ่มพบว่าชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกินจริง ยิ่งไปกว่าละครที่เขาไม่ชอบเสียอีก ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องคุณชายเนี่ยถ้าใครได้ไปดูแล้วก็จะบอกว่าโหทำไมมันเดาทางง่าย เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะอิงมาจากบทละครโทรทัศน์เลยนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาสร้างมาเพื่อรำลึกถึงละครในอดีตนะครับ ว่าละครเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสูตรสำเร็จโดยแบบว่าชีวิตของนางเอกพระเอกเนี่ยที่ต้องตกอับพลัดพรากจากพ่อแม่ต้องไปตามทวงสมบัติ คือ feel มันจะแบบคล้ายบ้านทรายทอง ถูกยิงยิงไม่เข้า มาติดพระมาติดจี้อะไรแบบนี้ พระเอกที่ดูไม่ออกว่านางเอกนี่ปลอมตัวมาจากการใส่วิกจากการติดหนวด คือภาพยนตร์เรื่องนี้มี feel แบบล้อเลียนแบบนั้นนะครับ และอารมณ์เนี่ยถ้าได้ดูแล้วมันก็จะคล้ายๆกับน้ำตากามเทพ เป็นละครเป็นซีรีส์ของทาง GDH นะครับที่เขาเนี่ยเคยสร้างแบบ comedy แล้วก็เล่นใหญ่ ซึ่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็จะแอบมีความคล้ายๆกับแบบนั้นอยู่ คือจะมีการดึงความเป็นละครเนี่ยเข้ามาใส่ แล้วก็มีการล้อเลียนบ้างนะครับผมในบางฉาก หลังจากนี้ผมจะไปทำการรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ ความชอบและไม่ชอบ ถ้าใครเนี่ยที่ชอบ feel good แบบนี้ก็อาจจะชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ถ้าใครที่มองว่าโอ้มันทำไมเป็นละครจ๋าทำไมมันเป็นสูตรสำเร็จ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับว่าเขาเนี่ยรำลึกถึงละครในอดีต แล้วก็ล้อเลียนด้วย เรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ 8.7 เต็ม 10 นะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ เพราะว่ามีความเป็น comedy แล้วก็มีความดราม่าครึ่งแรกเนี่ย comedy ครึ่งหลังเนี่ยดราม่าแบบสุดๆ และ comedy ในเรื่องนี้นะครับเป็น comedy แบบธรรมชาติ ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมาจากความเป็นตัวตนของจ่ายไททศมิตรที่รับบทเป็นชูดนะครับ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยมีความฮาแบบธรรมชาติมากๆ ต้องบอกก่อนว่าตัวของผมเนี่ยสวมการเป็น for eye ในการเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ มันจะมีความชอบตัวละคร แล้วก็มีความชอบความน่ารักของ 7 นักแสดงจาก 4EVE ไปแล้วนะฮะ คือหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ชอบ 4EVE เนี่ยก็ไปดูที่เนื้อเรื่อง ไปดูที่ความสนุกของภาพยนตร์ก็ได้ แต่ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยมันก็มีความที่พอเห็นนักแสดงของ 4EVE เนี่ยปรากฏตัวขึ้น ยิ่ง main ของผมนี่อย่างแฮนนาปรากฏตัวขึ้นฉากไหน ฉากนั้นเนี่ยทำให้ยิ้มกุ้มกิ่มได้ทันที ซึ่งมันแบบว่าพอตัวละครของแฮนนาเนี่ยปรากฏตัวที่รับบทเป็นคุณหนูเพชรแท้นะครับ มันจะมีความเล่นใหญ่มีความแบบว่าเหมือนละครเวทีอะไรแบบนั้นเลย เดี๋ยวฉากประทับใจเดี๋ยวผมไปพูดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงข้อดี แล้วค่อยไปปิดที่ข้อเสียของภาพยนตร์เรื่องนี้ ข้อดีเรื่องนี้นะครับ นอกเหนือจากจะมีความ comedy ดราม่าอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้แล้วว่าความ comedy เนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากๆ คือนักแสดงหลายๆคนของเรื่องนี้นะครับ ก็จะแอบสอดแทรกมุกแต่ละอย่างเข้าไป ซึ่งไม่ใช่มุกตลกคาเฟ่นะ เป็นมุกตลกที่คนปกตินะปัจจุบันเนี่ยเขาก็คุยกันในมุก shot feel กันอะไรแบบนั้น คือมันมีความฮาที่แบบว่ามันยิ้มแล้วมันก็ฮาได้ตลอดนะเรื่องนี้ อีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเขาเนี่ยรำลึกถึงละคร ซึ่งตัวละครของชูดเนี่ยเขาจะมีปมในอดีตคือตัวของเขาเนี่ยเคยเสียใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับ ไม่ได้รับความรักจากครอบครัวเนื่องจากครอบครัวเนี่ยแตกแยก แล้วพ่อของเขาเนี่ยได้ทิ้งไปตั้งแต่ที่เขานั้นยังเป็นเด็ก ในตอนที่เขากำลังดูละครอยู่ หลังจากนั้นแม่ของเขาเนี่ยเวลาดูละครเศร้าทีไรเนี่ยแม่ก็จะร้องไห้ตลอด จึงทำให้ตัวของเขาเนี่ยเกลียดละคร ซึ่งเขาจะมองว่าการที่ละครเนี่ยมันจบ happy ending ทุกอย่างเนี่ยสวยหรูไปหมด มันไม่เหมือนกับชีวิตจริงๆ ต่างจากแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่าน้ำนะครับ ที่ตัวของเธอเนี่ยต้องการมีความรักแบบพระเอกกับนางเอก และต้องการจบแบบ happy ending ด้วยการแต่งงาน แต่ชูดเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เอาไหน จึงทำให้ทั้งสองตัวละครนี้ต้องเดินไปด้วยกันในความคิดที่แตกต่างกัน ซึ่งตัวของชูดเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมชีวิตเนี่ยมันต้องจบสวยหรูแบบในละครด้วย เพราะว่าชีวิตของเขามันไม่เคยได้มีความสุขแบบนั้นนะครับ แต่พอเขามองแฟนสาวเนี่ยที่หลงรักในละคร ดูละครแล้วมีความสุข มีความหวังว่าอยากให้ชีวิตของตัวเองเป็นแบบนั้นเนี่ย จึงทำให้ตัวของชุดเนี่ยต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดว่าบางคนเนี่ยดูละครแล้วมันจบสวย มันจบ happy ending ชีวิตคนเราก็ต้องการที่จะจบ happy ending แบบนั้น ต่อให้ชีวิตจริงเนี่ยมันจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนในละครไม่ได้สวยหรู ไม่ได้จบแบบมีสมบัติเอามาเทให้แบบในละครก็ตาม อันนี้เป็นสิ่งที่ตัวหนังเนี่ยต้องการจะสื่อนะครับว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าในละคร มันก็อาจจะมีเกิดขึ้นในชีวิตของเราบ้างด้วยเหตุบังเอิญอะไรประมาณนั้น ตัวหนังเนี่ยก็เลยพยายามสื่อให้เราได้เห็นผ่านตัวละครของชูดนะครับว่าบางทีเนี่ยละครมันอาจจะสร้างมาเวอร์แต่จริงๆแล้วตัวของเราอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นวันไหนก็เป็นได้ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อหาของดราม่านะครับ ซึ่งจะบอกว่าความดราม่าของเรื่องในครึ่งหลังเนี่ยดราม่าแบบเอาเป็นเอาตายนะ คือดราม่าแบบสุดๆไปเลยอะแรกๆมาติดฮาหลังๆแบบติดเศร้าไปแบบว่าแต่สำหรับตัวผมจะมีฉากที่เกือบดึงน้ำตาได้ฉากหนึ่งเดี๋ยวไปพูดกันตรงฉากประทับใจนะครับ หลังจากนี้ผมจะไปพูดถึงสิ่งที่ผมไม่ชอบในเรื่องนะครับ เอาหลักๆก็คือเนื่องจากในเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีความถ่ายทำหนังซ้อนหนัง แล้วก็จะมีชีวิตจริงของชูดกับน้ำที่เป็นผู้กำกับละครเรื่องคุณชายนี้นะครับ แล้วก็ตัวการเดินเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นการถ่ายทำละครเรื่องคุณชาย ซึ่งในการเดินเรื่องของละครเนี่ยมันก็จะมีความเล่นใหญ่ที่คล้ายๆกับ feel น้ำตากามเทพ แต่ด้วยความที่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันจะมีความอิงจากในละคร ในบางฉากมันเลยค่อนข้างช้าด้วยการค่อยๆเดินเรื่องให้ feel มันคล้ายๆกับละครนะครับ พอมันจะมีบางซีนที่ค่อนข้างเดินเรื่องช้า ค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยหรือตัวของผมเนี่ยใจร้อนเองอยากดูฉากต่อไปให้มันเร็วกว่านี้ แต่ผมยังมีความรู้สึกว่าในช่วงแรกๆนะครับในช่วงที่ก่อนที่ชูเนี่ยจะเข้ามาในสู่หมวดละครเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเดินเรื่องช้า อาจจะเป็นเพราะ feel เนี่ยมันต่างกันตรงที่ตอนแรกๆเนี่ยช่วงที่ชูเนี่ยจะได้มาเป็นผู้กำกับเนี่ยมันเป็นการเดินเรื่องที่เร็วมากๆชึบชับชึบชับชูเนี่ยได้มาเป็นผู้กำกับแล้ว หลังจากนั้นในช่วงที่ชูเนี่ยกำลังคิดเกี่ยวกับพล็อตละครมันเลยค่อยๆเดินเรื่องไปช้าๆช้าๆก่อนที่เข้าสู่โหมดดราม่านะครับตรงนี้เลยทำให้ผมเนี่ยติดนิดนึงอีกอย่างนึงนะครับการแสดงเนี่ยอาจจะมีบ้างที่รู้สึกติดนิดหน่อยของนักแสดงหลายๆคน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว 4EVE เนี่ยก็จะเป็นนักแสดงใหม่ แล้วจะมีแค่บางคนเท่านั้นที่จะผ่านประสบการณ์การเล่นละคร การเล่นภาพยนตร์มาบ่อยๆ อย่างอาอายหรือ My 4EVE นะครับ ส่วนแฮนนาเนี่ยก็จะมีละครอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าแฮนนาเรื่องนี้เนี่ยแฮนนาเล่นได้ดีเลย อาจจะสมความปรารถนาของแฮนนาและเธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าต้องการจะเล่นเป็นนางร้าย และชอบ feel แบบน้ำตากามเทพเรื่องนี้แฮนนาเล่นได้ดีนะครับอ่ะเผลอไปชม main ของตัวเองอีกแล้ว แต่ว่ามันจะมีติดอยู่คนเดียวเลย ซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์ของเรื่องนะครับ หลายๆคนไม่รู้ว่าจะรู้จักเขาในนามอะไร ส่วนตัวผมเนี่ย ตรงนี้ spoil นะ ตรงนี้เป็นส่วนของ spoil ผมรู้จักเขาในนาม Tat Atlas นะครับ เป็นเซอร์ไพรส์ของเรื่อง ถ้าหลายๆคนเนี่ยเป็นแฟนคลับเป็น FC ของ T-POP อยู่แล้วก็คงจะรู้จัก Tat Atlas เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจะเป็นหนุ่มน้อยสไตล์เกาหลีที่โดดเด่นและเป็น feel น่าทะนุถนอมที่สุดใน ATLAS นะครับ ตัวของแทเนี่ยปรากฏตัวขึ้น 2 ซีน ซึ่งต้องบอกว่าซีนแรกเนี่ยออกมาแบบเป็นวาย ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าสไตล์ของเขาเนี่ยมันก็เหมาะกับอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งแท็เนี่ยมารับบทเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่องคุณชายนะครับ แต่ในตอนจบที่เขาโผล่มาอีกทีหนึ่ง และเขาต้องแบบเหมือนปลอมตัวมาเป็นตำรวจที่เข้ามาจับตัวร้ายของเรื่องนี้ แล้วต้องมีบทพูดมากยิ่งขึ้น จึงทำให้รู้เลยว่าแท็เนี่ยเล่นแข็งเหมือนท่องบทมาเลย ด้วยความที่ว่าบทมันอัด dialogue มันอาจจะแบบดูเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นน่ะ เป็นตำรวจเลยนะ ปลอมตัวเข้ามา character ของเขาอาจจะยังไม่ใช่ แล้วก็บทที่พูดมันยังไม่เข้าปากเขาอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่นมาเลยรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างขัด แต่มันอาจจะอิงมาจากชีวิตจริงก็ได้นะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเล่นเป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครเรื่องนี้ มันอาจจะมีนักแสดงที่แบบเล่นแข็งจริงๆอะเขาอาจจะล้อเลียนหรืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่พอมันเป็นฉากนี้แล้วผมรู้สึกแบบมันรู้สึกแบบว่าไม่อินกับตัวละครของแทดแอตลาสนะครับ แต่ถ้าเขาเนี่ยรับบทเป็นคนที่เล่นแข็งเนี่ยก็อาจจะถือว่าเนียนนะ แต่ผมมาซีนเดียวผมไม่ได้อะไรมากมายนะครับ แค่รู้สึกขัดๆเฉยๆก็เลยให้คะแนนไปที่ 8.7 นะครับผม ส่วนตัวแล้วผมเนี่ยชอบมากกว่าไม่ชอบนะครับผมดูแล้วก็มันก็สนุกดี แล้วพวกคุณล่ะครับผมไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยสาเหตุอะไรให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะฮะหลังจากนี้ผมจะไปพูดถึงฉากประทับใจนะครับจะมี2ฉากใหญ่ๆที่ผมชอบเอาฉากแรกก่อนเลยเป็นฉากที่ชูดเนี่ยพูดถึงปมในอดีตของตัวเองให้กับน้ำแฟนสาวของเขาได้ฟังที่ผมเล่าไปแล้วก็คือตัวของชูดเนี่ยมีปมในใจที่เขาเนี่ยเกลียดละครนะครับในตอนที่ชูดเล่าเนี่ยตอนนี้เกือบน้ำตาซึมนะเพราะว่ามันทำให้เราได้เข้าใจหัวอกของตัวของชูดที่เขาเนี่ยเกลียดละครมากๆทำไมตัวของเขาถึงต้องเกลียดละครขนาดนั้นก็คือพ่อของเขานะครับเคยทิ้งไปในวัยเด็กและเปิดละครให้ดูให้เขาเนี่ยนั่งดูเพลินๆพ่อก็เก็บข้าวของแล้วก็หนีออกจากบ้านไปหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของชูดเวลาดูละครเนี่ยก็จะทำให้แม่ร้องไห้ตลอดจึงทำให้ชูดเนี่ยไม่ชอบละครเกลียดละครมากๆเขาก็เลยไม่ดูละครอีกเลยและมองว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ได้จบสวยหรูแบบในละครแต่จริงๆแล้วในตอนจบของชูดเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยยิ่งกว่าละครที่เขาสร้างอีกนะครับอันนี้เป็นหนึ่งซีนประทับใจซีนที่2เนี่ยเป็นซีนประทับใจที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดในเรื่องเป็นซีนเปิดตัวคุณหนูเพชรแท้หรือเฮนนา 4EVE นั่นเองเอาอีกแล้วชมเมนตัวเองอีกแล้วแต่มันดูเป็นการเปิดตัวที่สุดอลังการมากๆเป็นการเปิดตัวแก๊งนางฟ้าซึ่งในเรื่องละครคุณชายเนี่ยแก๊งนางฟ้าเป็นตัวร้ายนะครับที่ชอบรังแกข้าวเปลือกอย่างนางเอกที่เป็นนางเอกของละครเรื่องนี้ที่รับบทโดยอาอายนะครับคุณหนูเพชรแท้เนี่ยเปิดตัวอย่างสวยหรูคือทั้งแก๊งเนี่ยมาร้องเพลงให้กับคุณหนูเพชรแท้เลยนะครับร้องเพลงให้กับแฮนนา 4EVE เลยแล้วก็มีหนุ่มๆเนี่ยเข้ามาร้องเพลงจีบเธอซึ่งซีนนี้เป็นซีนแบบว่าให้อารมณ์แบบละครเวทีแบบที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เลยนะครับเป็นซีนที่ผมชอบมากๆแต่ผมงงว่าเป็นซีนเปิดตัวคุณหนูแต่คุณหนูไม่ได้ร้องเพลงแต่ผมก็ชอบนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยในตอนหลังนะครับก็จะมีซีนที่คุณหนูเพชรแท้เนี่ยได้ร้องเพลงอยู่เป็น end credit นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนจะถูกตัดออกมาจากในตัวหนังแต่เอามาเป็น end credit เป็นเพลงของ 4EVE นะครับอันนี้สปอยได้ไหมเนี่ยเป็นเพลง Light of Wing นะครับผมในเวอร์ชั่นที่เอามา เป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องคุณชาย ว่าตัวของคุณหนูเพชรแท้เนี่ยเธอรวย คือเป็นการเปลี่ยนเนื้อเพลงนะครับ ตรงนี้ทุกคนอย่าเพิ่งลุกนะ เพราะว่าเป็น Like a Bing ในเวอร์ชั่นของคุณชายที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยฟังนะครับ ส่วนคนอื่นในแก๊ง 4EVE นะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่มีบทพูดนะ เพราะว่าในแก๊งนางฟ้าเนี่ยอย่างโจริน พันตาออม แล้วก็ฝ้ายเนี่ยทั้ง 4 คนนี้อยู่ในแก๊งที่ไม่ได้พูดแต่มีซีนที่ร้องเพลงอยู่นะครับ เรื่องนี้เหมือนละครเพลงนะครับ คือมันจะมีซีนที่หลายๆคนเนี่ยร้องเพลงออกแนวแบบละครเวทีแบบ feel ดิสนีย์อะไรประมาณนั้นเลย ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ย 4EVE ทั้ง 7 คนนะครับก็จะโดดเด่นตรงที่ My 4EVE เนี่ยรับบทเป็นน้าเป็นนางเอก ส่วนอาอายเนี่ยที่รับบทเป็นข้าวเปลือกก็จะเป็นนางเอกในละคร ส่วนแฮนนาเนี่ยจะเป็นนางร้าย ซึ่งตรงนี้ผมชอบนะ คือเขาล้อเลียนตรงที่ว่าอาอายเนี่ยเป็นนางเอก แต่ลุคจริงๆของเธอเนี่ยก็จะเป็นนางเอกที่ขี้เหวี่ยงขี้วีน ส่วนตัวของแฮนนาเนี่ยที่รับบทเป็นนางร้าย แต่ในชีวิตในละครจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่อ่อนหวานมากๆคือเขาพยายามแบบให้ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วนางเอกนางร้ายในเรื่องเนี่ยไม่ได้ที่จะมี character เหมือนกับในละครไปซะทั้งหมดตรงนี้ผมก็ชอบนะครับในความเปรียบเทียบของเรื่องนี้ นอกจาก3 4EVE ที่โดดเด่นที่มีบทเยอะๆแล้วเนี่ยขอไปพูดถึงคนที่ไม่มีบทพูดอย่างพัน 4EVE หน่อยละกัน ด้วยความที่ว่า4คนในแก๊งนางฟ้านอกจากแฮนนาแล้วเนี่ยคนที่โดดเด่นที่สุดผมมองเป็นพันนะคือด้วยความที่ว่ารับบทเป็นนางร้ายแล้วสายตาของพันเนี่ยจิกกัดได้เจ็บแสบมากๆไม่มีบทพูดนะแต่สายตาสะใจของเธอในตอนที่คุณหนูเพชรแท้เนี่ยกำลังรังแกข้าวเปลือกเป็นนางเอกที่ถูกรังแกตลอดทั้ง4คนเนี่ยต้องแสดงสายตาที่แบบว่าสะใจส่วนตัวผมแล้วผมชอบสายตาของพันมากๆเธอดูเป็นคนที่ไม่พูดแต่สายตาจิกกัดได้สุดยอดนะแต่ไม่รู้ว่าถ้าพูดแล้วจะเปลี่ยน feel หรือเปล่าแต่การที่ไม่พูดของเธอผมรู้สึกว่าในแก๊งนางฟ้าเนี่ยนอกจากแฮนนาที่โดดเด่นแล้วก็ยังมีพันที่ทะลุความเป็นแก๊งนางฟ้าออกมาได้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย อันนี้คือโดยรวมนะครับผมส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยชอบมากไม่รู้ว่าความที่ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของ 4EVE หรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วในเรื่องนี้ทุกครอบครัวนะครับสามารถไปดูได้มันไม่ได้มีซีนอะไรที่โอเวอร์หรือแหวกแนวหรือกาวจนทุกคนเนี่ยดูไม่ได้เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ไปดูได้ความ comedy ด้วยได้ความดราม่าที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีชีวิตจริงที่ยิ่งกว่าในละครยิ่งกว่าคุณชายนี้ก็ได้นะครับทุกคนแหละครับผมไปดูเรื่องนี้กันหรือยังให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเป็นภาพยนตร์ที่ผมแนะนำให้ดูในช่วงปีใหม่นี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่จะสามารถปรับ feel ทุกคนเนี่ยให้เป็น feel good ได้อย่างดีเลยนะครับแม้ว่ามันจะมีดราม่าหนักๆอยู่ก็ตามแนะนำให้ไปดูครับผมเข้าฉายกันแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มไปหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูปัจจุบันเนี่ย100 ล้านแล้วนะครับถ้าต้องการฟังคลิปรีวิวเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ